ไหน
ตัวเนี่ย
<laughs> กดตั้งนานไป
ตัวไหน ตัวไหนลูก
ไม่
นี่
วิ่ง
เอา
ฮะ
เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จักเลย
ไม่
ไม่รู้จัก
ไม่ได้
นี่กันดั้มวินวิน
เนี่ยเนี่ย
นี่
เฮ้ยเนี่ย
แม่อยากได้อันนี้อ่ะ
โอ้
นี่
บ้าบ้าทำไมเนี่ยเนี่ยมันมันแข็งเนี่ยมันแข็ง
นี่นี่
แล้ว
เอาไหม
อ่ะขึ้นไปดูข้างบนไหมครับ
ไปวินโอ้ยอันนี้นี่นี่วินวิน
เนี่ย
ป๊าป๊าที่นี่ที่ไหนครับ
แบท Batcat พิพิธภัณฑ์ของเล่น ค่ะ
อ๋อ อยู่แถวไหนครับ
รามคำแหงค่ะรามคำแหงซอยสิบสี่นี่เอง
อ้าพาวินวินมาเที่ยว
นี่บับเบิ้ลบี
เนี่ย
นี่ทรานส์ฟอร์เมอร์
โอ้ยกดไม่ดี
บับเบิ้ล
บับเบิลบีรู้จักด้วยเหรอวิน
จ๋า
เอาเนี่ย
เอาไหม
เอา
อ่าป่าไปดูข้างบนชั้นสองกันนะคะ นี่อะไร
อ่า
นี่
เราขึ้นบันไดดีกว่าไหมไม่ต้องขึ้นลิฟต์หรอกเนาะ
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันไดเดินมา ชั้นสามเหรอครับ สามใช่ไหม
ใช่เราขึ้นลิฟต์เริ่มต้นที่ชั้นสามก่อน ขึ้นลิฟต์ที่ชั้นสามก่อนนะคะมินมินพุงหนูนั่นน่ะ เปิดลิฟต์มาเจอโอ้โห
นี่ยืนตรงนู้น
อะไรอ่ะ
เรียนเรียนตรงกลางโดเรมอนเลย
คุณรู้เรื่องเลยแล้ว
นี่นี่
โอ้โดเรมอนวิน
หนูไม่รู้เรื่อง
นี่
หนูไม่รู้เรื่องเลย
นี่ ฮะ
หนูไม่รู้เรื่อง
นี่ เห็นฮักไหม นี่อะ
ใครเนี่ย
อะไรถ่ายรูป
ไม่ไม่น่ารักเลย
นี่นี่นะ
ว้าว
ชอบมาลูกนี่ นี่ใจแอน
วินวินไปดูมินเนี่ยนเร็ว
ใจแอนโดเรมอนซูเนโอ ชิซุกะโนบิตะเห็นไหม
คุณรู้เรื่องเลยเนี่ย
โอ้
จำไม่ได้เลย
นี่นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรแม่หันไปดู
อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนแม่รู้จัก
โอ้ยแมน
ใช่มันไหมอ่ะ ใช่มันไหน
วิน กันกันดั้มเร็ว
นี่
กัน
นี่อะไร ไม้
ไมกี้อะไรนะ
คือใครเนี่ย
นี่ เร็วขึ้นมา
เฮ้ยใคร
จุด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 
เอาเรียนจับคนละข้างเร็ว
ว้าวอ่ะแล้วก็แล้วแม่ขอลงค่ะ
ไหน ไหน ไหนล่ะ
ว้าวแม่เป็นสัตว์ประหลาด
โอ้ย ดูลมเดี๋ยว
ว่าแม่เป็นสัตว์ประหลาดเหรอ
นี่แบทแมนแบทแมนแบทแมน
บุ้มบุ้มบุ้ม ปุ๊บอ่า อู้ ข้างในเปิดได้ไหม
ไม่เอาฉันเขาให้ฉันสาม
อะไรนะ
เขาเล็ก
ของที่แม่คุ้นเคยคือโต๊ะพูแม่ชอบเล่นมาก
แม่แม่ไป
วินสามตัว
เนี่ย แนวตั้งไม่ได้มันมีมั้งเหรอ
อ๋อเป็นอย่างนี้
น่ารักจัง
นี่นี่
เดี๋ยวกำลังจะลงในชั้นสองใช่ไหม
อุ้ย ใจหมด เนี่ยมันขึ้นไปได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
พวกมันเหมือนดีกว่า
คืออะไรป๊าป๊า
ดาร์คเวเดอร์ไง
รักอะไรนะ
ดาร์คเวเดอร์
รักเรเดอร์
ว่าเราทำ
โอ้ยเต็มเลยอ่ะ
วะ
ของเจ๋งๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืม
ชิชิมารุ
หนึ่งนะ สว่าง
อย่าไปจิ้มแรงลูก
เลย
ไปเลย
ลงชั้นล่าง
ล่าแม่ตัวเอฟเลยนู่น
โอ้
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยว มีลงเองเลยลูก โอ้ยจะ
นี่ได้แบบนี้เลยนะ
วิน
นี่นี่
จะประหลาด
นี่
อืมจะไปเจอกอซิลล่า
นี่นี่
นี่ไงเต็มเลยน่ะ ว้ายวินช่วยป๊าป๊าหน่อยเร็ว ได้แล้วไปเตะเขาได้ยังไงล่ะลูกหืม
เอาดูด
สนุกใหญ่เลยวิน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 สนุกใหญ่เลยเหรอครับ อืม
สวยไหม
สวย
เยอะเลย
วินวินสะสมอย่างนี้มั่งสิลูก
นี่ตัวอะไร
เนี่ยซื้อไปแล้วก็ไปทำหัก อาราเล่ลูก
ใส่ลูกนี้หน่อย
จ้า
ลูกขี้เหรอเนี่ย
อือเรียกอือ อือหนูเดินไปจากป๊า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 อยู่ไหน
แม่มันดู
อืม
ไม่มี
อ่า
ไม่มี อุ้ยเอาไปจับจับเข้าไปได้ไหมนะ
จ้า
นี่คือตัวอะไรเนี่ย นี่คือตัวอะไรเนี่ย
ฮะ
นี่คือตัวอะไร
เอเลี่ยนหรือเปล่า
ไม่ใช่ ตัวอะไรเนี่ย
อาวินวินมามาแม่ถ่ายรูป
ไม่ได้ด้วยไม่ได้ด้วย
เหรอ
มาได้ด้วยมาได้ด้วยมาได้ด้วย อะไร
วิน ตัวอะไรอะลูก
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่มามันนี่ดูดูเนี่ย
ชุดเดียวกันเหรอ
เนี่ย นี่เดียวกันเนี่ย นั่งเลย ชัดเลย
โอ้มินเนี่ยนเต็มเลยวิน นี่ไง
ผมนั่ง
อือหือ
มันคือตัวอะไรเนี่ยไอ้เสือ
นี่ตัวอะไรวิน
เราไปไปดิ
แวแวแวหนูอยากได้อันเนี้ย ซื้อให้หนูหน่อยได้ไหม
นี่มันแพง
แพง อุ้ยอยากได้อันนี้อ่ะ
แล้วไหนอ่ะ
อันเนี้ย
นี่นะมาเนี่ยคุณลุง
เอาคนลุงเหรอ
ไม่ ไม่ไม่ได้นี่นี่นี่ มันได้ได้อ่ะ นี่เดี๋ยวมันจะมีแม่เอามาเนี่ย
อืม
แม่เอานี่เหรอเนี่ย อะ
อยากได้อยากได้อยากได้
ไม่ไม่มีตังค์หรอก
เอาวินไม่มีตังค์เหรอ
ใช่ไม่มีตังค์มันแพงแล้ว
หรอมี
ใช่ปะ
โตเดี๋ยววินวินโตขึ้นมาวินทำงานเพื่อเก็บเงินเนาะแล้วซื้อเนาะได้ไหม
ใช่ ใช่
ไป
ได้ไปวินไปมามาอีกชั้นหนึ่งเลยลูกมา
อ๋อ มันมีลิฟต์ไหมอ่ะ
เดินบันไดแน่
ตัวอะไรเนี่ยนั่งทับเลย
มาตรงนี้ก่อนมาดูตรงนี้ก่อนเลย
ฮะ
ดูแล้วแม่
เราได้อะไรเนาะ
ดูต้องอายแล้วเหรอ
ไข่
อืมสวยๆแจ่มทั้งนั้นเลย
เราก็มาแล้วนี่นะนี่ มาเราถ่ายหน่อย ไปเลย
ระวังชนระวังชนของ
แกไม่ทัน นี่ตะกร้าป้า ป้า
หืม
เดี๋ยวจะไปตรงนั้นนะ นี่หลับตา โอ้ยกัปตันอเมริกาเดี๋ยวเข้าไปดูไม่ให้เข้าไปนะ โอเคตรงนี้โอเค
เอาไป ไปฮักหน่อยไปฮักหน่อย
นี่นู่นฮะ โอ้ นี่ตาตา ตานี่ ว้า
เดินวินทำฮักสิลูก
ทำฮักที่ว้า
ปล่อยสิปล่อย
อันนี้มันมินนะ
ฮะ
อันนี้พ่อ อันนี้มันมิน
ใช่
สุดยอดเลย นี่ไงตัวนี้ไง
อืม
นี่ไงฮันวิน
ที่มินมีใช่ไหม
อ๋อหลับได้อันไหนน้องหลับได้อันไหนน้อง ตัวไหน ตัวไหนเหมือนเดิม
โอ้ย
ของกันทำไม
โอ้ยยังไม่ได้หยุด
มันต้องมีสติเวลาถ่าย เด็กจะได้กลิ้งลงมา บ้าฉันบอกลูกว่าแล้วสไปเดอร์แมนก็บอกไม่ใช่สไปเดอร์แมนแบ็คแมนต่างหาก
บินมานี่นี่นี่อะไร เนี่ย ให้หัวอยู่นี่
ว้าย อวตารวินนี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่
สไปเดอร์แมน
ใช่จะไปแดง สบายแมนใช่
สบายนะนอน
ซัลลิแวน
เนี่ยนอนดู
โจ๊กเกอร์
จะไป
อวตารกันดั้ม
อะไร
อันนี้ของ
หืม
อุ้ยดู นะ ขึ้นมานี่เร็วขึ้นมานี่เร็ว เร็วเร็วเร็วรถจะออกแล้วเร็วขึ้นเร็ว
จะขาวเจ้าแล้วเหรอ ปิ้วบึ้งบึ้งบึ้ง
แต่งสวยไหม
ปิ้ว คือตัวอะไรเนี่ย ไม่เอา ไม่เอา เราได้เนื้อแม่
อ๋อที่บ้านก็มีอะลูกจ้า
เหรอ ไม่เอาเราได้ มาได้นะ
บอดเหรอ
ใช่
ไปแบทแมนอ่ะแม่
ไม่ฆ่าไหนเราไม่ฆ่า
เดี๋ยว มีเราแค่สามคน
ใครเนี่ย สาวแต่
ไปวินไป
ได้ได้
นี่นะครับนี่ครับคนนี้มาคอยต้อนรับ